ม่อนพ่อสูไปทางไหน
หุ่นเด้ควนทวนทวนๆอยู่น่ะยายถามหาพ่อเห็นหยัง
โอ้ย มันคือว่ามันสิไปใส่ปุ๋ยเขาซะเด้แม่ก็เลยนำหา
ได้ยินมาบอกเป็นเอ็นเขาเปียงเด้
ของเบาสู่ฟังสิ
แม่น
มันยายสิไปถามมันเบิ่งกันนะป๊าดมึงเฮ็ดหยังผิดความทวนทวนคักแท้
กูเฮ็ดหยังอยากหยังกินนี่ล่ะ
มันอีหยังล่ะนั่น
หมูหางข้างดังนี่ล่ะ
เขาให้มึงซื่อๆแต่มึงคือเอามาดูคักแท้
ก็บ่ล่ะเนาะผู้ใดสิให้ซื้อๆเนาะซื้อมานี่ล่ะ
กูเห็นมึงเอามาเฮ็ดดูคักได้ให้ควนทวนทวนอยู่บังรู้ควนบักคักโอ้ยกูว่ามันผู้ใดมาสุมอีหยังที่สนุก
แม่นหยังเจ้านำหาข่อยเฮ็ดหยัง
เอ้ามึงก็ว่ามึงสิไปหาอั่นใส่ปุ๋ยเขาซะได้มื้อนี้มึงคือบ่เห็นไปมึงคือจังอยู่ซื่อๆอยู่ซะเด้
โอ้
กูก็นำหานั่นตัว
ไปบ่ได้ดอกแม่ ผมเอ็นเขาเปี้ยงตัว
เอานี่ กินให้มันเศร้า
อุ้ยบ่ผมบ่กินดอกแม่
เอามึงอย่ามันเศร้าสันติ
คันเต้าผมก็ได้ไปเฮ็ดเวียกกันตัว
โอ้ยทำมึงไอ้มาเบาคือแมวเบาแท้จังไหนคือวางสั่นฝนตกเมื่อคืนนี่แหมไปตาใส่ปุ๋ยดีดีมันก็ว่าว่าตื่นขึ้นสิไปดอกมีทีดีมันเอาแนวมาให้กินผ่านว่าบ่อยากกินมันสิเศร้าล่ะว่าสั่น
โอ้จักหน่อยมันก็เศร้าดอก เจ้ากับอีพ่อไปใส่ก่อนภาษาหน้าซ้ำนี่มันใส่บ่โดนดอก
โอ้ย
ปีหน้าฟ้าไหม้ข่อยก็สิไปเฮ็ดให้ดอกเฮ้อ
กะสิบ่มุมตูคือเก่าตะคันวางสั่น
ไปก่อนปีนี้
เอาแนวให้กินกับว่ากินยานมันเศร้า ไปหาเปลี่ยนเสียผ้าเขาสิพาไปใส่ปุ๋ยเขา
เอาคือว่าบักคิดมันสิไปใส่
ไปจังไหนมัน เอ็นเขาเปียง มันเจ็บหลังกลมอยู่จังเสีย
อืมปีไก่ก็จังซี่ล่ะปีไก่มันเป็นหยังหึ
ปีกายมันขาบาดขาบาดของยายหอดย่ามเห็ดหน้า
โอ้ยก็สิได้
ไปบ่ได้
สิได้ไปเฮ็ดเอาตัวแต่ว่ามีลูกเคยยังเฮ็ดได้เนาะ
ไป แม่น
ก็สิไปใส่เอาน่ะเดี๋ยวไปใส่เอาดอก
ย่ำได้ผลผลิตก็สิจมว่าของได้หน่อยนี่มามา
เด้อไปก็ไปตัว
ป่านนี้พอเฒ่าไม่เฒ่าก็สิใส่ปุ๋ยแล้วแล้วล่ะกลับมาไปพุ่น ไปหัวมันแล้วลมก็ลมไปขาดเลยได้พ่อแล้วแล้วแล้วสิว่านปุ๋ย
ก็แล้วตัวมามึงเฮ็ดบ่ได้กูก็ไปดึกเอาดึกเอาค่าเดียวตัวมันจะมาเปลี่ยนขามาหั่นมึงใครแน่ล่ะติ
ใช่แน่แล้วพ่อกินยาว่าหั่น
ใครแล้วปีหน้ามึงอย่าเป็นอีกเด้อมึงเป็นอีกปีหน้ากูให้มึงออกเฮียนคักๆ